สวัสดีค่ะ รับชมรายการ วี อาร์ Soldier รายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญของทหารทุกเหล่าทัพเลยนะคะ เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน วันนี้กับดิฉันกนณัฐ พรนิพัฒน์กุลค่ะ วันนี้เริ่มกันที่ภารกิจของผู้บังคับบัญชาชั้นสูงของกองทัพบก ในโอกาสที่เดินทางไปร่วมงานวันคล้ายวันสถาปนาของหน่วยขึ้นตรงกองทัพบกค่ะซึ่งตลอดระยะเวลา หนึ่งร้อยสิบสาม ปีที่ผ่านมานะคะ ทางกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์ค่ะ ได้ปฏิบัติภารกิจเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนมาอย่างต่อเนื่อง และได้รับความไว้วางใจจากกองทัพบกเสมอมาค่ะ สมดังมอตโต้ที่ว่าจงรักภักดี มุ่งมั่นทำงาน มีความเชื่อมั่น ร่วมกันเสียสละค่ะ พลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบก เป็นประธานในวันสถาปนากองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์ครบรอบปีที่ หนึ่งร้อยสิบสาม โดยมีผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกองทัพบกร่วมในพิธี และพลตรีเทพพิทักษ์นิมิตรผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์ให้การต้อนรับ โดยผู้บัญชาการทหารบกได้เป็นประธานประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์พระสงฆ์สิบรูป และมีอดีตผู้บังคับบัญชา ผู้บังคับหน่วยขึ้นตรงกองทัพบก และหัวหน้าส่วนราชการ พลเรือน ตำรวจในจังหวัดปราจีนบุรีเข้าร่วมพิธีค่ะ กองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์ได้จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีที่ตั้งหน่วยครั้งแรกณมณฑลนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม และได้ย้ายที่ตั้งมายังค่ายพรหมโยธีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ โดยขึ้นการบังคับบัญชากับกองทัพภาคที่หนึ่ง กำหนดให้วันที่ สิบห้า ตุลาคมของทุกปีเป็นวันสถาปนาหน่วย ซึ่งตลอดระยะเวลา หนึ่งร้อยสิบสาม ปี กองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์ได้รับความไว้วางใจจากกองทัพบกและกองทัพภาคที่หนึ่ง ให้ปฏิบัติภารกิจสำคัญมาอย่างต่อเนื่อง ทางด้านการถวายพระเกียรติ ถวายความปลอดภัย รวมถึงถวายงานแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ค่ะ รวมถึงภารกิจการป้องกันประเทศในนามกองกำลังบูรพา การช่วยเหลือประชาชน การสนับสนุนหน่วยราชการเมื่อเกิดภัยพิบัติ นอกจากนั้นค่ะ ทางกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์ ยังได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการดูแลสวัสดิการของกำลังพลและครอบครัวในทุกระดับ เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์และประชาชน โอกาสเดียวกันนี้ค่ะ พลเอกสุขสันต์หนองบัวล่างรองผู้บัญชาการทหารบก เป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาให้แก่บุตรของกำลังพล กองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์ ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบหก รวม สองร้อยยี่สิบเก้า ทุน แบ่งเป็นระดับชั้นประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนปลาย อนุปริญญาตรี และระดับปริญญาตรี รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท เพื่อเป็นการส่งเสริมการศึกษา สร้างขวัญและกำลังใจให้กับบุตรหลานในการศึกษาเล่าเรียน และแบ่งเบาภาระให้กับผู้ปกครอง โดยมีตัวแทนบุตรข้าราชการแต่ละระดับเข้ารับทุนการศึกษา สี่สิบเก้า รายค่ะ ต่อกันที่ภารกิจของผู้บัญชาการทหารบกและผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกนะคะได้นำคณะผู้บังคับบัญชาค่ะลงพื้นที่ติดตามการปฏิบัติงานของกองกำลังป้องกันชายแดนในพื้นที่กองกำลังสุรนารีจังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดสุรินทร์พร้อมขอบคุณกำลังพลนะคะที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งอดทนทุ่มเทเสียสละเพื่อประเทศชาติดูแลพี่น้องประชาชนให้อยู่อย่างสงบสุขร่มเย็นตามแนวชายแดนค่ะ พลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบกและผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกพร้อมคณะเดินทางตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของกองกำลังป้องกันชายแดนในพื้นที่กองกำลังสุรนารีโดยมีพลโทอดุลบุญธรรมเจริญแม่ทัพภาคที่สองผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองพลตรีณัฐศรีอินทร์ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีผู้บังคับหน่วยในพื้นที่พร้อมทั้งส่วนราชการในพื้นที่ร่วมให้การต้อนรับค่ะ จากนั้นผู้บัญชาการทหารบกและผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกพร้อมคณะเดินทางไปยังจุดผ่อนปรนเพื่อการค้าช่องสายตะกูอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของส่วนราชการและกำลังพลในพื้นที่พร้อมทั้งรับฟังการบรรยายสรุปการยกระดับจุดผ่อนปรนเพื่อการค้าช่องสายตะกูเป็นจุดผ่านแดนถาวรตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อการพัฒนาทางเศรษฐกิจเสริมสร้างความมั่นคงตามแนวชายแดนและการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ชายแดน หลังจากนั้นผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกพร้อมคณะเดินทางไปยังปราสาทตาเมือนทมและจุดตรวจการจอมใจ อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ค่ะรับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์และการสร้างกำแพงลูกรังผสมคอนกรีตในพื้นที่เพื่อเป็นแนวป้องกันเมื่อเกิดภาวะสงครามพร้อมทั้งพบปะและมอบสิ่งของบำรุงขวัญให้กับกำลังพล จากนั้นผู้บัญชาการทหารบกและผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกเดินทางไปยังปราสาทตาควายและค่ายฝึกพิชิตศึกอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์รับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์ในพื้นที่และตรวจเยี่ยมการฝึกกำลังป้องกันชายแดนซึ่งการฝึกดังกล่าวเป็นการฝึกในสถานที่ใกล้เคียงกับพื้นที่การรบเพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติภารกิจป้องกันชายแดน โอกาสนี้ผู้บัญชาการทหารบกและผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกได้กล่าวกับกำลังพลที่ปฏิบัติงานว่ามาให้กำลังใจ และขอบคุณที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งอดทนทุ่มเทและเสียสละเพื่อประเทศชาติดูแลปกป้องอธิปไตยดูแลพี่น้องประชาชนให้อยู่อย่างสงบสุขร่มเย็นตามแนวชายแดนนั่นคือหน้าที่ตามกฎหมายของกองกำลังป้องกันชายแดนที่ทุกคนมีจิตวิญญาณความรับผิดชอบต่อชาติบ้านเมืองดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนในประเทศของเราโดยเฉพาะตามแนวชายแดนค่ะ ซึ่งทหารทุกนายได้ทำหน้าที่นี้ได้อย่างดียิ่ง จากนั้นคณะได้มอบสิ่งของบำรุงขวัญให้กับกำลังพลเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ป้องกันชายแดนอย่างเข้มแข็งและเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนต่อไป คุณผู้ชมคะกองทัพภาคที่สองได้ให้ความสำคัญกับการฝึกเพื่อเพิ่มขีดความสามารถและประสบการณ์ของกำลังพลนะคะล่าสุดค่ะแม่ทัพภาคที่สองได้ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลตัวแทนของกองทัพภาคที่สองและกองทัพบกที่จะเดินทางไปเข้าร่วมการประเมินผล Joint Pacific Multinational Readiness Center Rotation ยี่สิบสี่ขีดศูนย์หนึ่ง ร่วมกับทางกองทัพสหรัฐอเมริกาค่ะพร้อมทั้งเน้นย้ำกำลังพลให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์นำมาใช้ประโยชน์ให้กับกองทัพให้มากที่สุดค่ะ พลโทอดุลบุญธรรมเจริญแม่ทัพภาคที่สองท่านได้ไปตรวจเยี่ยมการฝึกเตรียมการและพบปะกำลังพลที่จะเดินทางเข้าร่วมการฝึกและประเมินผล Joint Pacific Multinational Readiness Center Rotation ยี่สิบสี่ขีดศูนย์หนึ่ง กับกองพลทหารราบที่ ยี่สิบห้า กองกำลังทางบกภาคพื้นแปซิฟิกสหรัฐอเมริกาที่รัฐฮาวายสหรัฐอเมริกาในห้วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมถึงวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้ค่ะโดยมีพันโทปณิธานภารการผู้บังคับกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่หกและคณะให้รายละเอียดต่างๆที่กองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่ยี่สิบสามค่ายสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชสีมาทางนี้กองทัพบกได้มอบหมายให้กองทัพภาคที่สองโดยกองพลทหารราบที่หกเป็นหน่วยรับผิดชอบหลักในการจัดกำลังเข้ารับการประเมินผลจำนวนหนึ่งร้อยห้านายประกอบด้วยสี่ส่วนค่ะได้แก่ส่วนสนับสนุนการฝึกเจ็ดนายชุดผู้สังเกตการครูฝึกหกนายชุดประชาสัมพันธ์สามนายและส่วนรับการฝึกแปดสิบเก้านายซึ่งขณะนี้ทั้งหมดอยู่ในขั้นของการฝึกเตรียมการค่ะ โอกาสนี้แม่ทัพภาคที่สองได้กล่าวต้อนรับเข้าสู่พื้นที่ของกองทัพภาคที่สองเพื่อทำการฝึกเตรียมการในขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะเดินทางเข้าร่วมการประเมินผลดังกล่าวที่รัฐฮาวาย สำหรับการเดินทางไปครั้งนี้นะคะเป็นโอกาสอันดีที่จะได้เรียนรู้และฝึกปฏิบัติในเรื่องหลักนิยมยุทธวิธีตั้งแต่ระดับบุคคลถึงระดับกองร้อยซึ่งกองทัพบกสหรัฐมีการพัฒนาอยู่อย่างต่อเนื่องตามสภาพแวดล้อมและภัยคุกคามของโลกที่มีความซับซ้อนจะทำให้กำลังพลได้เรียนรู้นำมาเทียบเคียงประยุกต์และปรับปรุงกับหลักนิยมที่ใช้อยู่ให้เกิดประโยชน์กับหน่วยต้นสังกัดและกองทัพบกต่อไป ขอให้หน่วยกำหนดมาตรการป้องกันให้ดีค่ะเพื่อไม่ให้กำลังพลได้รับบาดเจ็บหรือว่าสูญเสียจากการฝึกซึ่งสภาพร่างกายและความพร้อมในการฝึกนับเป็นปัจจัยหนึ่งที่มีผลต่อความปลอดภัยเช่นเดียวกัน จากกองทัพภาคที่สองไปต่อกันที่ทางใต้กันบ้างนะคะโดยการลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะเป็นนโยบายที่แม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ได้ปฏิบัติอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะพร้อมทั้งได้ขอบคุณกำลังพลค่ะที่ทุ่มเทเสียสละปฏิบัติงานในห้วงที่ผ่านมาและได้มอบนโยบายแนวทางการทำงานสร้างความเชื่อมั่นให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างต่อเนื่องค่ะ พลโทสารติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่และคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมพบปะหน่วยในพื้นที่อำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสประกอบด้วยชุดคุ้มครองตำบลจวบหมู่ที่สองบ้านยานิงกองร้อยทหารพรานกองหนุนหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สี่สิบแปดหมู่ที่หนึ่งบ้านเจาะไอร้องและชุดปฏิบัติการจรยุทธ์บ้านเจาะเกาะตำบลบูกิจพร้อมกันนี้ค่ะได้รับฟังบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานในห่วงที่ผ่านมาก่อนมอบนโยบายแนวทางในการทำงานให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันสามารถรักษาความปลอดภัยในพื้นที่อย่างสูงสุด โอกาสนี้ได้มอบสิ่งของบำรุงขวัญให้กับกำลังพลเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจโดยมีพันเอกภาคินเกื้อกูลผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สี่สิบแปดตลอดจนกำลังพลทหารร่วมให้การต้อนรับ โดยแม่ทัพภาคที่สี่ได้กล่าวว่าที่ผ่านมาค่ะผู้บังคับบัญชายังคงติดตามการทำงานและเป็นห่วงกำลังพลอยู่อย่างเสมอรวมไปถึงครอบครัวของกำลังพลและในปีงบประมาณใหม่นี้ขอให้กำลังพลได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างปลอดภัยทุกนายแม้ว่าสถานการณ์ในพื้นที่อำเภอเจาะไอร้องยังคงมีอยู่บ้างขอให้กำลังพลทุกนายรอบคอบนำเหตุการณ์ที่ผ่านมามาเป็นบทเรียนในการแก้ไขปัญหาเตรียมความพร้อมต่อการปฏิบัติงานอยู่เสมอ นอกจากนี้ค่ะต้องมีการประสานการทำงานร่วมกันกับกำลังภาคประชาชนผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นเพราะถือเป็นกำลังที่สำคัญที่จะช่วยสอดส่องดูแลและสามารถเข้าใจถึงบริบทของพื้นที่ สุดท้ายแม่ทัพภาคที่สี่ได้ขอบคุณกำลังพลทุกนายที่ช่วยดูแลรักษาความปลอดภัยในพื้นที่สร้างความเชื่อมั่นแก่พี่น้องประชาชน ไปต่อกันที่หน่วยเฉพาะกิจยะลาอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีนะคะพลตรีนิติตินสุรานนท์ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจยะลาได้แถลงแผนเสริมสร้างสันติสุขจังหวัดยะลาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมกับรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลารองผู้บัญชาการตำรวจจังหวัดยะลาปลัดอำเภอผู้กำกับสถานีตำรวจผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่และภาคส่วนที่เกี่ยวข้องโดยชี้แจงทำความเข้าใจเกี่ยวกับเป้าหมายการทำงานในทุกด้านให้สอดคล้องและเป็นไปในทิศทางเดียวกันเพื่อประโยชน์ของประชาชนในพื้นที่ค่ะ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจยะลาได้กล่าวว่าตามที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าได้แถลงแผนเสริมสร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมานั้น หน่วยเฉพาะกิจยะลาได้จัดแถลงแผนเสริมสร้างสันติสุขจังหวัดยะลาในครั้งนี้เพื่อให้ทุกส่วนราชการหน่วยงานความมั่นคงได้รับทราบแนวทางการปฏิบัติงานให้สอดรับกับแผนการปฏิบัติของกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าที่กำหนดความมุ่งหมายวิธีการและผลลัพธ์สุดท้ายที่ต้องการให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันสามารถสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนในพื้นที่อีกทั้งยังเสริมสร้างสันติสุขอย่างยั่งยืนภายใต้บริบทของสังคมพหุวัฒนธรรมที่เข้มแข็งอีกด้วย มาต่อกันที่โครงการดีๆของน้องๆรอดอนะคะภายใต้โครงการที่มีชื่อว่ารอดอขอ ขอไปค่ะรอดอเหลือขอพี่แบ่งปันน้องโดยเป็นโครงการของศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ค่ายศรีพัชรินทร์ค่ะโดยพวกเขาได้ร่วมกันกับศูนย์ฝึกย่อยนสทยังคงดำเนินการส่งมอบสิ่งของที่รับบริจาคไปมอบให้กับน้องๆเด็กๆที่จังหวัดขอนแก่นอย่างต่อเนื่องค่ะ ที่โรงเรียนบ้านดอนดู่อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ค่ายศรีพัชรินทร์ได้ร่วมกับศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารศูนย์ย่อยโรงเรียนอมตะวิทยานำนักศึกษาวิชาทหารเปิดรับบริจาคและนำสิ่งของที่ไม่ได้ใช้แล้วเช่นอุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์กีฬาเสื้อผ้าของเล่นค่ะนำไปมอบให้กับน้องๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาโรงเรียนบ้านดอนดู่เพื่อเป็นการแบ่งปันให้กับน้องๆนักเรียนและผู้ด้อยโอกาสในการนี้ค่ะก็ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมหน้าเสาธงนำน้องๆเด็กๆนักเรียนร้องเพลงชาติและเพลงสรรเสริญพระบารมีเพื่อเป็นการส่งเสริมให้น้องๆและนักศึกษาวิชาทหารมีความรักในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มีความเสียสละมีน้ำใจและเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมต่อไปค่ะ มาต่อกันที่ภารกิจของหน่วยทหารสายแพทย์นะคะโดยโรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์ค่ะได้ลงพื้นที่ออกบริการตรวจภาวะโรคแทรกซ้อนจากโรคเบาหวานพร้อมทั้งให้คำแนะนำในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ โรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์มณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด ได้ร่วมกับโรงพยาบาลน่านจัดกิจกรรมคัดกรองภาวะแทรกซ้อนจากโรคเบาหวานในโครงการการเฝ้าระวังภาวะแทรกซ้อนจากโรคเบาหวานให้กับกำลังพลครอบครัวและประชาชนที่โรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์อำเภอภูเพียงจังหวัดน่านโดยให้บริการคัดกรองตรวจภาวะแทรกซ้อนทางตาร่วมกับกลุ่มงานจักษุวิทยาโรงพยาบาลน่านการคัดกรองตรวจภาวะแทรกซ้อนทางไตหัวใจเท้าและฟันค่ะมีการแนะนำด้านโภชนาการให้กับผู้ป่วยโดยนักโภชนาการโรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์และแนะนำการบริหารยาจากเภสัชกรอีกด้วย ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการป้องกันและชะลอโรคภาวะแทรกซ้อนอีกทั้งยังเป็นการให้ความรู้แนะนำการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้อย่างถูกต้องสามารถดูแลผู้ป่วยโรคเบาหวานได้อย่างครอบคลุมและมีประสิทธิภาพ เนื่องจากว่าโรคเบาหวานค่ะเป็นโรคเรื้อรังจะมีอัตราของผู้ป่วยโรคเบาหวานเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและปัญหาสำคัญของโรคดังกล่าวที่ควบคุมไม่ได้นั่นก็คือเรื่องของการเกิดภาวะแทรกซ้อนที่จะมีผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยและค่าใช้จ่ายด้านสาธารณสุขโดยรวมด้วยค่ะ เป็นทหารได้อะไรมากกว่าที่คิดนะคะอย่างน้องๆทหารกองประจำการค่ะซึ่งขณะนี้ใกล้ที่จะปลดประจำการแล้วนะคะทางกองทัพบกเองก็ได้มีนโยบายในเรื่องของการฝึกอบรมทางวิชาชีพตามที่น้องๆพวกเขาต้องการนะคะเพื่อเป็นการต่อยอดอาชีพนะคะภายหลังจากปลดประจำการสามารถสร้างรายได้ได้ค่ะ กองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่แปดค่ายศรีสองรักอำเภอเมืองจังหวัดเลยได้จัดการฝึกอบรมวิชาชีพให้กับน้องๆทหารก่อนปลดประจำการโดยมีวิทยากรจากวิทยาลัยการอาชีพวังสะพุงให้ความรู้ตามหลักสูตรระยะสั้นมีทั้งวิชาชีพช่างแอร์ช่างเชื่อมและช่างซ่อมเครื่องยนต์เล็กเพื่อให้น้องๆทหารค่ะได้มีความรู้ติดตัวมีทางเลือกในการประกอบอาชีพหลังปลดประจำการตามนโยบายของกองทัพบกในการดูแลน้องทหารกองประจำการน้องเล็กของกองทัพบกตั้งแต่วันแรกเข้าจนวันที่ปลดประจำการเลยค่ะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งกิจกรรมเพื่อน้องๆทหารกองประจำการนะคะครั้งนี้เป็นเรื่องของการสานฝันให้โอกาสในการต่อยอดโอกาสทางการรับราชการค่ะโดยพี่ๆทหารกองประจำการจากกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สิบสามได้จัดการฝึกอบรมติวเข้มให้กับน้องๆเพื่อเตรียมสอบเข้าเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกค่ะ กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สิบสามจังหวัดอุดรธานีทำการเตรียมความพร้อมด้านร่างกายให้กับน้องๆทหารกองประจำการที่เข้าร่วมโครงการ Pre เอ็น ซี โอ หนึ่งร้อยสามสิบสอง Center คอร์สติวเข้มสอบเข้าเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน ยี่สิบสี่ นายในการเตรียมความพร้อมก่อนสอบเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกค่ะพร้อมทั้งแนะนำในเรื่องของแนวข้อสอบการเตรียมร่างกายให้แข็งแรงซึ่งหน่วยได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนากำลังพลในทุกระดับโดยเฉพาะน้องทหารกองประจำการที่มุ่งหวังในการพัฒนากำลังพลเข้าสู่เส้นทางของทหารอาชีพอย่างเป็นระบบและเป็นรูปธรรมเพื่อยกระดับพัฒนาคุณภาพชีวิตให้สามารถดำรงภารกิจด้านความมั่นคงของประเทศต่อไป สนองตอบนโยบายผู้บัญชาการทหารบกซึ่งหน่วยนะคะได้ดำเนินการจัดอบรมเพิ่มความรู้ติวเข้มพร้อมทั้งทำการทดสอบประเมินผลความรู้เป็นรายบุคคลภาควิชาการค่ะอาทิเช่นวิชาภาษาไทยภาษาอังกฤษวิทยาศาสตร์ชีววิทยาคณิตศาสตร์ความรู้ทั่วไปและประวัติศาสตร์ชาติไทยให้กับน้องๆทหารกองประจำการของหน่วย พร้อมทั้งทำการฝึกซ้อมเสริมสร้างสมรรถภาพร่างกายเพื่อให้มีความพร้อมสำหรับการเข้ารับการทดสอบโดยการวิ่งดันพื้นดึงข้อลุกนั่งว่ายน้ำและยืดยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะคะก่อนและหลังออกกำลังกายค่ะเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการทดสอบร่างกายและการทดสอบภาควิชาการให้กับทหารกองประจำการที่สมัครสอบนักเรียนนายสิบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ต่อกันที่กองทัพบกนะคะยังคงเชิญชวนชายไทยที่เข้าเกณฑ์ค่ะสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการด้วยวิธีการร้องขอกรณีพิเศษผ่านระบบออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งขณะนี้นะคะมียอดของผู้สมัครแล้ว หกพันหกร้อยยี่สิบสี่ คนค่ะ ข้อมูลจากเว็บไซต์ อาร์ ซี เอ็ม ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช ของกองทัพบกได้เผยแพร่ข้อมูลการรับสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยวิธีการร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยอดรับสมัครณวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่ามีผู้สมัครแล้วทั้งสิ้น หกพันหกร้อยยี่สิบสี่ คนจากจำนวนที่รับสมัครทั้งสิ้น สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นายค่ะโดยแบ่งเป็นกองบัญชาการกองทัพไทยมีผู้สมัครแล้ว สามสิบเอ็ด คนกองทัพบกมีผู้สมัครแล้ว หกพันสองร้อยหกสิบสาม คนกองทัพเรือมีผู้สมัครแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คนและกองทัพอากาศมีผู้สมัครแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คนผู้ที่สนใจนะคะสามารถสมัครได้ที่เว็บไซต์ อาร์ ซี เอ็ม ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช สมัครได้ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือติดต่อหน่วยสัสดีใกล้บ้านได้เลยค่ะ โดยผู้สมัครสามารถเลือกหน่วยทหารประจำการใกล้บ้านได้และจะได้รับสิทธิค่าตอบแทนและสวัสดิการสำหรับทหารกองประจำการทุกประการอีกทั้งก่อนปลดประจำการจะได้รับการอบรมวิชาความรู้ทักษะวิชาชีพตามความสามารถและความถนัดของแต่ละคนเพื่อให้ออกไปเป็นบุคคลที่มีศักยภาพและมีคุณค่าเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติต่อไป วันนี้ในอดีต สิบเก้า ตุลาคมร่วมรำลึกเหตุการณ์และเทิดทูนเรื่องราวสำคัญทางประวัติศาสตร์กับรายการ วี อาร์ Soldier ค่ะ วันนี้ในอดีต สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม มาร์ค พลังค์ นักฟิสิกส์ชาวเยอรมัน ตั้งกฎการแผ่รังสีวัตถุดำ อันเป็นผลลัพธ์บุกเบิกของวิชาฟิสิกส์สมัยใหม่ และทฤษฎีควอนตัม สิบเก้า ตุลาคมของทุกปีน้อมรำลึกถึงรัชกาลที่ เก้า พระบิดาแห่งเทคโนโลยีของไทย และวันเทคโนโลยีของไทยโดยเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เสด็จพระราชดำเนินไปทรงบัญชาการปฏิบัติการทำฝนหลวง สาธิตแก่นักวิทยาศาสตร์สิงคโปร์ ณ เขื่อนแก่งกระจาน ทรงบังคับให้ฝนตกลงตรงเป้าหมาย ท่ามกลางสายตาของผู้แทนต่างประเทศ ข้าราชการและพสกนิกรชาวไทยที่มารับเสด็จซึ่งก็ต่างชื่นชมในพระปรีชาสามารถ ถือเป็นต้นกำเนิดทางเทคโนโลยีฝนหลวงที่พัฒนามาจนถึงปัจจุบัน คณะรัฐมนตรีจึงมีมติกำหนดให้วันที่ สิบเก้า ตุลาคมของทุกปี เป็นวันเทคโนโลยีไทย เพื่อจารึกเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ของชาติไทย วันเทคโนโลยีของไทย และเทิดพระเกียรติพระองค์เป็นพระบิดาแห่งเทคโนโลยีของไทยด้วย สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กระทรวงศึกษาธิการจัดทำข้อมูลเสนอพระนามพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ เก้า เพื่อเสนอให้องค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกประกาศยกย่องเป็นบุคคลที่ทรงคุณค่าของโลกเนื่องจากพระองค์ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการด้วยพระปณิธานแน่วแน่ที่จะทำประโยชน์เพื่อประชาชนชาวไทยโดยเฉพาะหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่เป็นแนวพระราชดำริของพระองค์ท่านและทั่วโลกให้การยอมรับและในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จะเป็นวาระครบรอบ หนึ่งร้อย ปีวันประสูติของในหลวงรัชกาลที่ เก้า หมดเวลาของรายการ วี อาร์ Soldier แล้วนะคะรายการข่าวต่อไปรับชมข่าวในพระราชสำนักวันนี้ดิฉันกนณัฐ พรนิพัฒน์คุณและทีมข่าวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ